นำเสนอโดย Man City Fan Thailand กระหึ่มฮาลันด์สร้างหนึ่งสถิติใหม่พรีเมียร์ลีกหลังพาแมนซิตี้บุกขยี้ลีดยูไนเต็ด เออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างหนึ่งสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังพาต้นสังกัดบุกชนะลีดยูไนเต็ด วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างสถิติกลายเป็นนักเตะที่ยิงได้ ยี่สิบ ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการลงสนามเพียงแค่ สิบสี่ นัด ฮาแลนด์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับแมนซิตี้เมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนจะทำสองประตูในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด และ หกสิบสี่ พาเรือใบสีฟ้าบุกชนะลีดยูไนเต็ด สาม ประตูต่อหนึ่งทวงรองจ่าฝูงคืนจากนิวคาสเซิลได้สำเร็จและไล่จี้อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงเหลือเพียง ห้า คะแนน ทั้งนี้เจ้าของสถิติเดิมเป็นเควินฟิลลิปอดีตกองหน้าของซันเดอร์แลนด์ที่ทำ ยี่สิบ ประตูด้วยการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน ฮาแลนด์เผยใช้บอลโลกเป็นตัวจุดประกาย เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่าตนใช้การพลาดไปเตะฟุตบอลโลกเป็นตัวจุดประกายความกระหายและความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมเรือใบสีฟ้าบุกชนะลีดยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยตอนนี้แมนซิตี้รั้งรองจ่าฝูงตามหลังเพียง ห้า คะแนนหลังจากผ่านไปแล้ว สิบห้า เกม กองหน้าชาวนอร์เวย์ทำสองประตูในนัดล่าสุดโดยทำสถิติสอยตะข่าย ยี่สิบหก ประตูจากการลงเล่นให้กับแมนซิตี้ ยี่สิบ นัดในฤดูกาลนี้ โดยฮาลันด์ออกมากล่าวว่าผมมีเป้าหมายแต่ผมพูดออกมาไม่ได้ ผมก็แค่พูดมันในห้องแต่งตัวของทีมว่า ผมน่าจะทำได้ ห้า ประตูแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเราคว้าชัย หัวหอกชาวนอร์เวย์เผยกับ Amazon Prime เมื่อถูกถามเป้าหมายการทำประตูในซีซั่นนี้ พวกเราต้องไล่ล่าอาร์เซนอลที่นำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้สำหรับผมในฐานะกองหน้าผมต้องทำประตูให้ได้มากๆผมน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้อีกสักสองลูก แต่นั่นคือชีวิตและผมต้องฝึกซ้อมมากกว่านี้ ผมอยู่ที่บ้านและรู้สึกครั่งนิดๆที่ตนเองไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกผมได้ทำการเพิ่มพลังของตนเองให้กลับมาใหม่อีกครั้งการนั่งดูคนอื่นๆทำประตูชัยในเกมฟุตบอลโลกกลายมาเป็นแรงกระตุ้นแรงผลักดันและทำให้ผมหงุดหงิด ผมกระหายมากกว่าเดิมและพร้อมมากกว่าที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นความสุดยอดของเกมเมื่อคืนนี้สำหรับกองหน้าจอมถล่มประตูของเรา แฟนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน